ต้องไปอย่างนั้นแน่นอนถ้าได้เห็นแล้วน้ำตาไหลโอ้โนอานิจจานะสังเวช ก็เราเนี่ยไปอยู่ไหนกัน จึงไม่ได้ไปนิพพานพ่อพระเจ้าทั้งหลายตอนโอ้ กำเนิด สี่กติห้าโดยมากเป็นเสด็จสาร ท่องเที่ยวเป็นสัตว์โลก บกน้ำท่องเที่ยวเกิดดับอย่างนั้น เพราะไม่ได้ประสบพบปะประพฤติปฏิบัติธรรมะคำสอนพระเจ้า ฉะนั้นชาติภพจึงจมลึก มืด และเจ้านำแสงสว่างมาตัดลูกโลกทำโลกสถานทุกครั้ง แต่ก็มืดจมอยู่ เป็นสัตวโลกคล้อง เป็นเปรตวัฏสงสาร เปตัวเป็นเปรตผู้อดอยากมักแค้นแสนกันดารมืดลง เป็นสัตวโลกเป็น สัมภเวสีเปรตสัมภเวสีสัตว์ ท่องเที่ยวหาที่เกิดที่อยู่อย่างนั้นแหละ โอ้เป็นอย่างนี้หรอกนั่นแหละก็สิ้นสงสัย จะได้มาประสบพบปะในศาสนาพระเจ้า สองศาสตร์นี้ นั่นแหละ สองศาสตร์สองภพนี่ ภพก่อน ทั้งศาสนาพระเจ้าสีขีสปีสาหิโตก่อนพระเจ้าโคองค์ที่หก นั่นแหละประสบครั้งแรก ศาสนาพระเจ้าองค์นั้น เป็นลิง ตายจากลิงมาเป็นมนุษย์บำเพ็ญพุทธ โพธโมสังโฆตลอดชีวิต ดับจิตจากภพนั้นมาภพนี้มาอีกก็ได้มาพบอีกเจริญอีก นั่นแหละโอ้เห็นแจ้งสัตว์ไปอบายโดยส่วนมาก ได้มาสะสมคุณงามความดีศาสนาพุทธสองศาสนานั้น นี่แหละข้อสำคัญพระเจ้าตังผู้ปฏิบัติเห็นเองภพชาติเบื้องหลัง ปางก่อนโน้น แล้วก็สิ้นสงสัย อันนี้ข้อสำคัญ นั่นแหละจึงเป็นเหตุให้ เก้อเขินเนินซาอับอายขายหน้ากลางโลกอย่างนี้ เอาแต่ความชั่วมาอวดอ้างกันอยู่เป็นนี้พวกเราท่านทั้งหลาย เพราะการประมาท เพราะความประมาทเกิดขึ้น นั่นแหละจึงเป็นเหตุให้หลงโลกหลงสงสารเป็นสัตว์โลกไม่วันจบสิ้นได้ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้จงตั้งใจ เอาชีวิตเป็นแดนนะ คุณงามความดี หลวงพ่อเห็นเป็นอย่างนั้นแล้วไปอบายโดยส่วนมาก นับชาติตั้งแต่ลิงไปนั่น ตายจากลิงมาเป็นพระ เป็นลิงมาทำคุณงามความดีพระกรรมฐาน ศาสนาพระเจ้าสิกีสปีสทายโต นั่นแหละแกล้งสัตว์ จากลิงมาเป็นมนุษย์นี่ ธรรมะคำสอนพระเจ้าจึงว่า เป็นนิยานิกธรรม ไม่ผิดหวังผู้ประพฤตินำออกจากทุกโทษภัยน้อยใหญ่ได้ ไม่มีอคติธรรมใดๆมนุษย์และสัตว์ประพฤติปฏิบัติตามได้ทั้งนั้น นั่นแหละ เช่นยกตัวอย่างพระพุทธเจ้าปัญจกัปนี่ ห้าองค์นะ ห้าองค์ องค์ที่หนึ่งกุกุสันโธไก่ไก่ป่านะ องค์ที่สองโคณคมเห็น องค์ที่สามกัจจโปเต่า องค์ที่สี่โคตโมโคป่าองค์ที่ห้านายพราน พากันมาก่อเจดีย์ทรายฝั่งแม่น้ำเนตราบูชาแก้วทั้งสามประการ แลกเปลี่ยนบุญกุศลมาไว้ มุ่งมั่นปั้นใจจะสร้างบารมีนี้สงสารตรัสรู้เป็นพระเจ้าข้างหน้า เมื่อเสร็จแล้วจนแผ่นดินไหว ไฟนรกน้ำร้อนแสบเย็นเค็ม ดับหมด ดับอยู่5 ปี สัตว์นรกทั้งหลาย456ประเทศดับหมด ได้รับความสุขสำราญเบิกบานใจอยู่5 ปี นี่อำนาจของการสร้างบารมีที่สงสาร เป็นแต่สัตว์ล้วนๆได้ไปนิพพานหมดแล้ว ยังแต่นายพรานจะมาข้างหน้าเนาะคือพระศรีมิตร นี่แหละการสะสมคุณงามความดี พระเจ้าทั้งห้าองค์ สี่องค์เป็นสัตว์ทั้งนั้น แต่เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้ก็ปลื้มใจ เราจงปลื้มใจ ปลูกศรัทธามั่นลงไปอย่าได้หวั่นไหว นั่นแหละ ให้เต็มเปี่ยมชีวิตนี่ไม่ถึงร้อยดอก ไม่ถึงร้อย ไม่นานหนอ70 ปี 80 ปีก็รู้สึกว่าอ่อนเพลียและเหี่ยใจแล้ว นั่นแหละให้มันตายทอดทิ้งแต่สังขาร ส่วนตัวเราคือใจนี่นั้นอย่าให้ตายจากคุณงามความดี จงตั้งใจสะสมอยู่เป็นนิจพุทโธธัมโมสังโฆวัด วัดตังยังวัด เป็นเครื่องนำสัตว์หญิงชายผู้น้อมมาเจริญเหล่านั้น เอาออกจากวัฏทุกข์ไปถึงปรมาทุกข์คือปณิพพานได้ ศีลสมาธิปัญญาวัดวัดตังยังวัด เป็นเครื่องกำจัดเหล่ากิเลสทุกประเภท กิเลส1,500ตัณหา108ออกจากดวงจิตได้ ไม่มีสิ่งใดเหลือวิสัย มรรคแปด โพชฌงค์เจ็ดสมถวิปัสสนาวัด วัดตังยังวัด เป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากกิเลสทุกประเภทบาปสวดสาละมกโง่เขลาปัญญาออกหมดทั้งนั้น นั่นแหละจงยึดพระพุทธเจ้าทั้งสี่ สร้างบารมีนี้สงสาร ศีลธรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมคำสอนของพระเจ้าทั้งหลายองค์ก่อนนู่น องค์ที่มาภายหลังก็เจริญธรรมอย่างเดียวกัน แล้วก็สามารถลื้อฟื้น ละพระเจ้าทั้งหลาย ข้ามโมฆะสงสาร มีพระนิพพานเป็นไปเบื้องหน้าได้ แล้วท่านข้ามโมฆะได้แล้วลื้อฟื้นโลกคือหมู่สัตว์ ไปพระนิพพานตามได้ ไม่มีสิ่งใดเหลือวิสัย ฉะนั้นเราก็จงยึดพระเจ้าทั้งหลายเป็นคติธรรมเตือนใจ นั่นแหละจะได้ไม่หวั่นไหว ในการสร้างบารมีนั้น เอาชีวิตเป็นแดนเลยทีเดียว โชคลาภดีแล้ว นะปฏิรูปเตสาวะ ก็เราได้มาอยู่ประเทศสมบูรณ์แล้ว ประเทศสมบูรณ์คืออะไร ได้แก่ร่างกายธาตุสี่น้ำลมไฟเมืองกายครนี้ ได้เรียกประเทศสมบูรณ์นะ เราจะได้อาศัยประเทศสมบูรณ์สะสมอินทรีย์ธรรมบารมีธรรม พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้ว พระองค์เจ้าสรรเสริญว่ากิจโสมนุสสะปฏิลาโภ ไล่ภพชาติสมบัติลาภยศสูงส่งแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ก็อย่าให้มันเป็นโมฆะอย่าให้มันแก่เก็บตายสิ้นเสียเปล่า ลาภยศอันนี้ นั่นแหละ เราจะตรัสรู้เป็นพระเจ้าลื้อสัตว์คนทุกข์เพราะได้ลาภอันนี้ก่อน ตายจากเวสสันดร ไปเป็นเทพบุตรโพธิสัตว์อยู่พุทธิดาสวรรค์ท่านที่สี่ก็ไม่ใช่ทางตรัสรู้ สวรรค์หกประเทศพรหมโลก16รูปพรหมสี่ ไม่ใช่สมบัติที่ส่งผลให้ได้ตรัสรู้ได้เพราะมีตั้งแต่นามธรรมคือใจ รูปธรรมคือธาตุสี่น้ำลมไฟไม่มีเหมือนมนุษย์ไม่ครบ ทุกสมุทัยโรธมรรคไม่เหมือนมนุษย์ มนุษย์ครบขันทุกอย่าง นั่นแหละ เราจึงได้ตรัสรู้ มวลมนุษย์นาคคุณพรหมทั้งหลายจงตั้งใจได้ลาภแล้ว ยายลาภเป็นโมฆะตั้งใจเจริญเป็นนิจเอาชีวิตเป็นแดน นี่เป็นข้อสำคัญมั่นหมาย นั่นแหละ สิ่งทั้งปวงนั้นใครเราทำให้ เราหลอกทำเอาเอง ไม่มีใครทำให้พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นแต่ผู้บอกเท่านั้น จะไปหรือจะอยู่จะรู้หรือจะหลงจะปลงหรือจะวางพระหนักนั้นพระเวปัญจขันธาน ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นพระหนัก พระนิเขปนังสุขขังโลเก เราตถาคตสร้างบารมีอินทรีย์ธรรมแม่พระเจ้าทั้งหลาย เต็มแล้วก็ปล่อยวางพระหนัก เป็นสุขในโลก เป็นสุขในโลกนี่โลกหน้าไม่มี ไม่ไปไม่มาไม่ขึ้นไม่ลงไม่หมด หมดสมมติบัญญัติได้นั่น นั่นแหละได้ชื่อว่าจิตได้บรรลุพระนิพพาน เป็นเกษมสารสำราญเลิศเมื่อแท้ ฉะนั้นจงตั้งใจ บำเพ็ญกุศลวัดให้พร้อมอยู่ทุกเมื่อ จงยึดผู้ดีทั้งหลาย เป็นคติธรรมเตือนใจ เช่นอย่างพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอริยเจ้าทั้งหลาย นั่นแหละทางพุทธศาสนาผู้ดีน่ะ มาเป็นคติธรรมเตือนใจ ใจนั้น จึงพอใจประพฤติปฏิบัติตาม รู้ว่าโลกคือหมู่สัตว์ ดีชั่วเกิดขึ้นจากการกระทำทั้งนั้น ทางฝ่ายโลกก็เหมือนกันไม่เหมือนกัน ดีชั่ว นั่นแหละสูงต่ำดำขาว ก็เพราะกรรมดีกรรมชั่วตกแต่งโลกคือหมู่สัตว์ ให้สูงต่ำดำขาว ไม่เหมือนกัน นั่นแหละก็ยึดบุคคลผู้ดีนั่น เป็นคติธรรมเตือนใจทั้งโลกและธรรมนั้น ใจนั้นจึงจะ กระเยิบเติบตัวหมั่นขยัน ในการเจริญธรรมปฏิบัติธรรมประพฤติธรรม เอาชนะตนจงได้ นี่แหละข้อสำคัญ อัตตนวากตังปะปังอัตตนวาสังริสติ ภิกษุทั้งหลาย ทำบาปเองย่อสมองเองนะ ไม่ทำบาปเองย่อมหมดจดเอง ความหมดจดและความสมองเป็นของเฉพาะตนดอก คนอื่นยังคนอื่นหมื่นแสนเต็มโลกอยู่ ให้หมดจดและสมองข้าได้ไหม บุญก็ดีบาปก็ดีตนของตนเองดอกเป็นผู้สะสมแต่ตนไว้ จะไปนรกยมโลกก็ตนเอง เป็นผู้สะสมบาปแต่ตนไว้ลืมตน ปล่อยตนเป็นสัตว์โลก จะไปสวรรค์มนุษย์ พรหมโลกนิพพานก็เพราะตนทำเอา ฉะนั้นจงตั้งใจทำเอา อัตหิตโนนาโถ ทำเอา ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนโกหีปโรสยาคนอื่นใครเรา จะพึ่งมาทำให้เราไม่มีทั้งนั้น มีแต่เราทำเอาทั้งหมด ฉะนั้นจงช่วยตนเองพึ่งตนเอง นี่แหละอัตโกโลโกภะระขมายังโลกคือหมู่สัตว์ โลกคือหมู่สัตว์ พึ่งใครไม่ได้ทั้งนั้นนะ เมื่อความแก่เจ็บตายมาถึงแล้วพึ่งใครไม่ทั้งนั้น นอกจากตนเองพึ่งตนเองมาแล้วไม่มีทั้งนั้น จงช่วยตัวเองพึ่งตนเอง มันจึงจะดี ยึดบุคคลผู้ดีเป็นคติธรรมเตือนใจ ใจนั่นจึงจะไม่หดหู่ ย่อท้อ ในการเจริญธรรมต่อไป มันจึงจะเฟื่องฟูพ้นจากหลุมลึกคือกิเลสได้ นี่ข้อสำคัญ นั่นแหละธรรมบรรยายวันนี้ยกตัวอย่างผู้ดีทั้งหลาย และก็เราท่านทั้งหลายบวชมาเป็นพระเณรเถรชีก็ดี ภาวนาไป บวชปี2 ปี3 ปี4 ปีมันเป็นอย่างไรวะ หดหู่จิตใจ ทำไมไม่เป็นสักอย่างวะเอา ฟังแต่ว่า ตดินสามพี่น้องกับเราไกลกันหรือไม่ จ้อง91กับโน้น สร้างบารมีมาจึงเต็ม แล้วก็ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ออกบวชตั้งแต่โน้นแต่พระเจ้าเกิดตนแรก เพื่อลักษณะแล้วก็ออกเลยอายาโกเตะวะปะพยะมหานามะอัสสิ ไปเลย บวชเป็นพราหมณ์สร้างมีนะ ได้29 ปี ถึงเริ่มไม่บวชมาเนี่ย อุปสมบทกาก็ดีถือมาจากปีศาสนาพุทธ พอ29 ปีไหม นี่ นั่นแหละ พระเจ้าได้ตรัสรู้ แล้วจะไปเทศโปรดอนัตตาหสูตรจึงเทศแล้ว โอ้ เทศสัตสีก็ไม่ได้ ได้ลงใจตามแต่อาญาคนยะเท่านั้นวัปปะพยมหาสติอาจารย์มหานามะอัสสิก่อน แน่ ไปทำความเพียรอุดรผ่อนอาหารบ่มอินทรีย์ให้แก่ซะก่อน ว่าไปทำความเพียรอุดรผ่อนอาหารบ่มอินทรีย์แก่แล้วจะมาเทศอนัตตลกสูตร ประเทศจบแล้วโอ้ ได้สำเร็จหันกันลงนี่ เป็นยังไงกับเรา29 ปีนะ ตั้งแต่ออกบวช ต้นแรกรอท่า พระลูกเจ้า ออกทรงผนวช เมื่อพระลูกเจ้าคือพระพุทธเจ้าออกทรงผนวช แล้วจึงได้ตรัสรู้ แล้วจึงได้ไปเทศโปรดจึงได้พ้นทุกข์ นั่นมันไกลเท่าไรนอกนั่นก็ผู้ดีทั้งหลายก็มีมาก อันนี้ข้อสำคัญนะ เราจงยึดผู้ดี และผู้ช้าผู้เร็วนั้น มาเตือนใจ เพราะเราที่ว่ามันภาวนายาก เพราะอินทรีย์อ่อนบารมีธรรมอ่อน มันจึงยาก มันไม่พร้อม มันไม่พอ เหมือนเราเนาะถ้าไม่พอแล้ว มาถือปฏิสนธิในครรภ์มารดากี่จะมีกี่เดือน9 เดือน10 เดือนแน่ นั่นแหละ7 วันเป็นน้ำล้างเนื้อ7 วันเป็นสิ้นเนื้อ7 วันแตกปุงหัวหนึ่งแขนสองขาสองแน่3 7 21ไฟธาตุเผามานาเผาคนแฝงเขา นานเข้า9 เดือน10 เดือนเต็มจึงได้คลอดออกมาเป็นมนุษย์นี่ นั่นแหละไม่ใช่ปุ๊บหรือปั๊บหลดไม่ใช่ทุกอย่าง ศาลาการเปลี่ยนทุกอย่าง เครื่องสัมภาระ นายสร้างจัดขึ้นมันพร้อมเต็มทุกอย่างมันจึงเป็นศาลาใช่ไหมเนาะ นี่ จงยึดอย่างนี้ อย่าเห็นแต่ว่าเศร้าหมองใจย่อท้อไม่ได้พระเจ้ามาให้ย่อท้อใจ จงเอาชีวิตเป็นแดนทำคุณงามความดีนั่น นี่มันจึงเป็นไปการเจริญธรรม นี่ข้อสำคัญ ศรัทธา ความเชื่อ วิริยะความเพียรขันติความทน ความชนะตนทำทั้งหลายเหล่านี้พระเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วดีแล้วแล้วดี เราจึงยึดมาเป็นคติธรรมเตือนใจเป็นเครื่องปราบกิเลส ฟอกกิเลสให้หมดไปสิ้นไป กิเลสของสกปรกสาบทาจิตใจมาทุกภพทุกชาติ เปรียบเหมือนของสกปรกที่เสื้อผ้าอาภรณ์ทุกอย่าง เมื่อเราไปซุบน้ำ แล้วเอาแฟบสบู่เข้ามาฟอกเข้าไปของสกปรกตกไป เนื้อผ้าขาวดำ ก็สะอาดตามเนื้อผ้าปั้นให้เด็ดน้ำมาพึ่งแดดให้แห้ง มานุ่งห่มก็สบายใช่ไหมเล่า อันนี้ก็สันได้ ได้เลยกิเลสทุกประเภทเหมือนกันของสกปรก ดวงใจของเราเปรียบเหมือนเนื้อผ้า นั่นแหละแฟบสบู่เปรียบเหมือนกันกับศีลสมาธิปัญญามรรคแปดโพชฌงค์เจ็ดสมถวิปัสสนา 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น นี่แหละเป็นเครื่องฟอก จงยึดมาฟอกจงยึดมาสำละ จงยึดมาเป็นเครื่องปฏิบัติ อย่าขี้เกียจขี้คร้าน สำละไอ้ขี้เกียจขี้คร้านมุ่งฟุ้งซ่านรำคาญกำจัดออกไปให้หมด จะมาหลอกลวงฉันนี่เนินซา เก้อเขินไม่เอา นั่นแหละมันจึงเป็นไป นี่ ข้อสำคัญเป็นอย่างนี้ประพฤติปฏิบัติมานี่มันนานเท่าไหร่โอ้เบาเอฟเอฟ ตั้งแต่90โน่น มัน45 ปีใช่ไหมนี่ ไม่ใช่น้อยมองขึ้นหลัง มันไกลแสนไกล นั่นแหละทางที่อ่านไม่ออกหนังสือนะเขียนไม่เป็น โอ้เหมือนกับหมาบุกเอ็ด โอ้ยสมกิน่าพอตัวเลย <laughs> นั่นแหละมาบวชกับตัวอุปสานะเขาไอ้ป.4 ป.4 ไต นั่นแหละเห็นว่าเป็นอย่างนี้เอาอย่างใหญ่เลยนะ มันจะดีพระธรรมเอาอุปสาอาจารย์ท่านว่า ทางนี้กายธรรมยุทธ์ตั้งใจเลย ที่มันจะชนะคนเพราะบวชท่านว่า คนในโลกนี้ ผู้ไม่ได้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระเจ้า เราได้ประพฤติปฏิบัติเราชนะเขาได้ ผู้หญิงทั้งหลายก็ดีสวยงามปานกลางขี้ร้ายก็ดี ถ้าเราประพฤติธรรมชนะทั้งนั้น ชนะหมด เรื่องคนในโลก นอกนั้นไม่มีอุปชาอาจารย์ท่านว่าอย่างนั้น นั่นแหละชนะตนก็เพราะการประพฤติธรรม เมื่อเห็นเป็นสนั้นแล้วก็เอาตั้งใจไว้เอาตายว่าเด้อ <laughs> เน็กใหญ่เลยนะต่อจากนั้นมาก็ไม่หวั่นไหว นั่นแหละคำว่าสี3 ปีอยู่บ้าน อะไรมาสีเข้าสามเข้าป่าเลย ตั้งแต่น้นมาละอดนอนผ่อนอาหารเดินจงกรมยืนภาวนานั่งสมาธิ เอาชีวิตเป็นแดน อยู่ในสติวันคืนยืนเดินนั่ง5 ปีนะ5 ปีนับได้ นั่นแหละปีที่5 7 เดือน ตั้งแต่เดือน8เพ่งล่วงไปถึงมกราธันวาแรม8เข้า มีเรื่องเกิดขึ้นอยู่ในพัก มันก็ไม่ตายนั่นหรอก มีแต่ได้กับได้ได้บุญได้กุศลนั่นแหละ มีแต่เสียกับเสียเสียบาป เสียบาปเสียกิเลสเสียของไม่ดี นี่ ก็เห็นว่าดีมาอย่างนี้ ไม่นึกว่าจะพูดได้อย่างนี้ สามารถไปเทศสอนกรุงเทพเลยนะ <laughs> นั่นแหละ เพราะอะไร เพราะการประพฤติปฏิบัตินั่นเอง เป็นเครื่องเชิดสู้ บันดาลจิตใจสลาด พูดได้ทำได้ นี่ข้อสำคัญมันหมาย นี่แหละ นอกนั้นเองก็คิดถึงแม่ผู้บังเกิดเกล้า ตายไปไหนเราไม่รู้ บำเพ็ญบุญให้ อุทิศส่งไปให้5 ทุ่มทุกวัน25 พรรษาแม่พ้นจากนรกมืดมาเกิดกับหลานสาวพูดได้ทุกอย่าง นั่นแหละ เพราะจะพ้นมาได้เพราะลูกอุทิศส่วนบุญไปให้ ได้รับทุกวันคืน ได้รับตั้งแต่ตอนเย็นเช้าไม่ได้รับ ผู้ให้กับผู้รับมันตรงกัน นั่นแหละเห็นอัศจรรย์อย่างนี้ แล้วก็บวชเป็นพระเณรเถรสีเจ้าเข้าป่ากรรมฐาน ไปสถานที่ต่างๆเห็นเปรตเห็นผี ยักษ์โขโมลีโอ้หลายอย่างหญิงชาย ก็ไปแนะนำพสอนโปรดเอาได้ เนี่ย มันดีเลิศประเสริฐอย่างนี้ จากนั้นก็ผียักษ์โขโมลีกองก่อยสมอยดง ผีโปงข้าง ผีโปงอะไรทุกอย่าง นี่เป็นไฟไหม้ป่ามันเอ้ย ถ้าศาสนาไม่จริงก็ตายมือนี่เอาก็เลย ขนำกันอย่างใหญ่ วินาศชิบหายไปหมดของเรานั้นนี่ ก็ผ่านพ้นมาได้ ไปบางแห่งโอ้ยสมัยนั้นป่าดงพงทุกภาคอีสานนะ เสียมาล่องมาว่า ผมบอกใหญ่พอตุวันตายจะขาด <laughs> โอ้ยหัวใจมันอยู่คอหอยเนี่ย นั่งขึ้นอย่างลุง พับเดียวเลยมาว่า นั่งเฝ้านอนเฝ้าก็มี ร้องเป็นสนั่นหวั่นไหวก็มี พอถึง6 ทุ่ม เทพบุตรตนหนึ่งมา หลวงพ่อหลวงพ่ออะไร อย่ากลัวนะแมวใหญ่ ผมเห็นหลวงพ่อมาแต่ชาติก่อนเคยเป็นเพื่อนเป็นญาติกันมาแล้วพบแล้วกับแมวใหญ่กับผม ผมใจให้แมวใหญ่มารักษาหลวงพ่อ มาเจริญธรรม ออกไปขี่หลังมันได้นะโอ้ยมันไปละ สันดาขนคนน้ำหมอยพ่อตุวัน ไม่ได้กัดตายนะไม่เป็นไรหรอกรับรองเพราะว่า นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ข้อสำคัญเพราะอำนาจเจริญธรรม หลายอย่างหลายประการ นานาสนิท ก็เลยเกิดความข้ากล้าหาญสันใจขึ้นไม่หวั่นไหว ในการเจริญธรรมเอาแพ้เอาชนะตนเสมอ นี่ข้อสำคัญอันนี้แหละการเจริญธรรม ได้ผ่านพ้นมาอุปสรรคนานาสนิท ไปอยู่ป่าเขาต้องนำไฟย่านตั้งแต่ โลกมาเรียนพระตุวันเอาหลายครั้ง มาเรียนโอ้หนัก <laughs> เสียสางคังแดงสร้างไม่กลัวทั้งนั้นผีเขตก็ไม่กลัว กลัวที่โลกมาเรียนเอาใหญ่ เอาทั้งสองครั้ง นั่นแหละแต่แล้วก็ชนะก็ได้เหมือนกันล่ะ <laughs> เอ้ยหลาย ไปบางแห่งก็ บ้านล้างป่าซ่าเห็นพี่เปรตไม่มีเสื้อผ้าเต็ม ป่าเต็มดงอยู่เพราะทำบาปหยาบช้าละมกโบสได้ก็มีไม่ได้ก็มี ตายข้างโลกนั้น นี่แหละข้อสำคัญมันหมาย ฉะนั้นจึงได้ มีชีวิตพรหมจรรย์มาได้ทุกวันนี้ เพราะอานิสงส์ผลบวชมาแล้ว นะประพฤติวัดปฏิบัติเดินจงกรมภาวนา ก้าวขวาพุทโธก้าวซ้ายธัมโมก้าวขวาสังโฆ ยืนภาวนาหายใจเข้าพุทออกโธ นั่งสมาธิอดนอนก่อนอาหาร หายใจเข้าพุทออกโธ พิจารณาธาตุขันธ์น้อมลงสู่ตรักเห็นแจ้งประจักษ์ มันแน่นหนาเข้าสมาธิจิต รวมพับลงขั้นขณิกะสมาธิได้ ลงถึงกันนั้นแสงสว่างเกิดขึ้นปิติเกิดขึ้น นิมิตนาสนิทเกิดขึ้น นั่นแหละ พูดก็มาว่าอย่าส่งจิตไปตามแสงสว่าง ใครเราพูดพระธรรมเป็นผู้พูด ถ้าส่งจิตไปตามแสงสว่างนั้น มันออกนอก จะไม่เห็นธรรมจงน้อมพอได้กลาย น้อมเพ่งกายเนี่ยเพ่ง เพ่งไม่นานกายก็เปลี่ยนเน่าแต่ขาดทั่วกายพังนอนทับแผ่นดิน นี่แหละอนิจจตาไม่เที่ยงว่าอย่างนั้น จงศึกษาให้รู้ให้มันถึงใจ ทุกขตาเป็นทุกข์เพราะไม่ได้ตามใจหมายธาตุขันธ์นั้น อนัตตาไม่ใช่เขาไม่เราเพราะตายตายแล้วก็เปลี่ยนเอา ถึงสภาพเปลี่ยนเอาเพ่ง หมด เหลือแต่ร่างกระดูกเพ่งไฟเผาไม่ได้ เพ่งมันก็ดอกผูสาบสูญกึบวาง นั่นแหละ เมื่อว่างเป็นอย่างไรไหนแล้วว่าเป็นเขาเป็นเราอนัตตาตัวนี้ ตัวที่มันสูญหมดแล้ว ฉะนั้นก็น้อมจิตเข้าหาผู้รู้ ถอนผู้รู้ผู้รู้ทั้งเห็นทั้งรู้คือจิตนี่แหละ ก็เบียดหน่ายภพชาติสังขาร จิตก็ทำงานท่านแหละ ทำงาน ลื้อถอนเรากิเลสออกจากใจได้นั่นแหละได้น้อยได้มาก ก็ดี นั่นแหละจิตใจก็รู้สึกว่าเจริญ ทุกอย่างไม่เหมือนสภาพเดิม เพราะการเจริญธรรม อันนี้ข้อสำคัญฉะนั้นทุกท่าน เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็จงโอปนายโกน้อมไปที่ใจใครธรรมะ นำไปประพฤติปฏิบัติฝึกขัดอบรมตนให้มาได้ อย่าให้เป็นโมฆะอย่าให้เป็นหมัน นะจิตโสพุทธานุมุตปาโด การอุบัติบังเกิดของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย เป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างเอก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นจะยิ่งไปกว่า เราทุกท่านได้มาประสบพบปะแล้วก็ไปโชคลาภอย่างดี เราจะได้หว่านพืชผลเอาบุญกุศลจากลาภเหล่านี้ อย่าให้เป็นโมฆะ จงให้ได้ตนได้ทำได้บุญได้กุศลนับตั้งแต่พระโสดาผลขึ้นไปเป็นขั้นๆไม่ผิดหวังหรอกสำหรับผู้เจริญธรรมแน่พระเจ้าตังรู้เห็นเฉพาะตนก็ติดสงสัย นี่แหละธรรมะบรรยายมาวันนี้ ก็พอเป็นเครื่องเตือนจิตใจของท่านใครทำทั้งหลาย จงโอปนายโกน้อมที่ใจใครธรรมะ นำไปประพฤติปฏิบัติก็ไม่ผิดหวังดอก ต่อจากนั้นไปก็จะเป็นผู้เจริญงอกงาม ให้บุญพูนสุขในศาสนาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกเทวาติการพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะขอเดชานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมสงฆ์จงเป็นปฏิภาณนบาย บำบัดเสียถึงอุปัตวันตรายทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย จงได้ ประสบแด่แต่ความสุขความเจริญละโสดาผลสกิทาอนาคาหันจงตกมาเป็นสมบัติของท่านผู้เจริญธรรมทุกขลการสมัยเทินเอวัง เอานอกประตู โอ้ย หมอลำเก่า มันเคยเดี๋ยวมันเมื่อได้ ขึ้นมาหลังมักแอนนำไปเลย ไปฮะนี่ แม่เหลี่ยมมาบ่มัน คือบ่เห็นแม่เหลี่ยม ไป เดี๋ยวสินอนได้หรอ น้ำหนาวนี่หรอแผ่นดินแห้งมันดีอากาศมันสดชื่น เอาสาดไปนอนซะแล้วก็นั่งใต้ร่มไม้ ภาวนา ให้ผีหลอกมาหลอกแน่มันจะ